มาครับ วันนี้เรามา เนินขึ้นทางดอยผากอง เจอต้นมะกอป่า ต้นเบลเล่นเลยฮะ ใหญ่ๆเลย นี่ผลมัน มาดูว่า ไอ้ต้นนี้ลูกมันเป็นยังไง กว่าจะกินได้ ไม่ธรรมดาครับนี่ฮะร่วงเต็มใต้ต้นเลย โอ้โห หนาม หนามนี่โคตรแข็งดูจับถุงมืออ่ะ เออหนามแหลมมากดูดิ ลูกมันอยู่ข้างใน จะกินได้ยังไง เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปเทาะให้ดูฮะ เออเออ นี่ ไปดูฮะ กระเทาะให้ดู ทุบเลย เออ ก็จะได้สักลูกนึง หาค้อนก่อน หาค้อนตรงนี้แหละ ข้างในจะสวยหรูขนาดไหน ทุบเลย อู้นี่ไงฮะ นี่ ได้มาหนึ่งลูก นี่ครับ แต่ไปคั่ว เม็ดอัลมอนด์ป่าเออทุบ ทุบไป เอา แตกหมดแล้ว แตกหมดแล้ว อุ้ย ก็จะได้สักลูกนึง ยากลำบาก เอามาทุบไหมเมื่อกี้ ลูกอัลมอนด์ป่า นี่ ข้างในมัน โอเค ก็จะได้แต่ละลูก โอ้โห หนาม สุดยอด ต้องมากำลังเทาะทั้งวัน